เฮ้ยเซ็งมากเลยอ่ะ อุตส่าห์อัดคลิปจบไปแล้วรอบนึงอ่ะ แล้วกำลังจะไปตัดต่ออ่ะ สรุปลืมเปิดไมค์ไม่มีเสียง โอ้ยเซ็ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเคทขอเล่านะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีเนาะว่าเราอยากจะทำวิดีโอเป็นแบบสองเวอร์ชันนะคะ ก็คือหนึ่งจะเป็นแบบเวอร์ชันที่ลงพอดแคสต์ไปด้วยก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ที่จะบอกเรื่องราวอ่านข่าวหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ แล้วก็สองอยากจะทำเป็น life vlog นะคะว่าวันๆหนึ่งเนี่ยทำอะไรบ้างที่สุดแล้วก็สามก็จะเป็น Kate Talk นะคะ ก็คือ การ เล่าประสบการณ์ต่างๆในชีวิต แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับทุกๆคน รวมไปถึงการ inspiration ในการใช้ชีวิตต่างๆเนาะก็หวังว่าทุกคนจะ ชอบพล็อตรายการผังรายการของช่องนี้แบบใหม่นะคะ จะพยายามทำให้ดีที่สุดเนาะเพราะว่าตัวเราก็อยากจะทำให้ช่องนี้มันไปไกลมากกว่าเดิม เพราะรู้สึกว่าอยากจะทำให้มันเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นแล้วนะคะ เคทจะมาพูดเกี่ยวกับ อาชีพที่เคทเคยทำมาทั้งหมดเลยตั้งแต่สมัยเรียน จนถึงณปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่อาชีพแรกกันเลย ตอนสมัยเรียนมหาลัยเนี่ยตอนประมาณปีสามอ่ะเคทเคยไปฝึกงานช่วงซัมเมอร์ซึ่งประมาณ เดือนครึ่งอ่ะไปแค่เดือนครึ่งคือไปฝึกงานแบบไม่เก็บหน่วยกิตอ่ะไปแบบไปเฉยๆหาประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปฝึกงานที่สายการบินบางกอกแอร์เวย์สนะคะ ในส่วนของ แอล แอล หรือว่า Lost and Found ในตัวงานเนี่ยก็คือเราตามหากระเป๋าให้กับผู้โดยสารหรือว่าเคลมกระเป๋าที่ แตกหักเสียหาย แล้วก็ออกใบเคลมให้ ถามว่ารู้สึกตื่นเต้นไหมกับการทำ แอล แอล จะบอกว่าตอนนั้นที่ฝึกงานกับทีมบางกอกอะหรือว่าทีมเขาเรียกทีม พี จี เนาะ คือเขาค่อนข้างที่จะมีความแบบน่ารัก แล้วก็มีความที่เป็น Family ค่อนข้างสูง แล้วเขารู้ไงว่าเรายังเด็ก เรายังอายุแบบ สิบเก้า ยี่สิบ อะไรเงี้ย เขาก็จะไม่สร้างความกดดันให้กับอาชีพเรามาก คงเรียกว่าอาชีพแหละเนาะ เพราะว่าเราเหมือนไปฝึกหาประสบการณ์อะไรเงี้ย ก็คือทำงานจริงๆ ได้ออกใบทำจริงๆ รับโทรศัพท์ติดต่อ กับลูกค้าผู้โดยสารอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ ก็ณตอนนั้นทำอยู่ประมาณเนี่ยค่ะหนึ่งเดือนครึ่ง แล้วก็กลับไปเรียน หลังจากกลับไปเรียนมหาลัยปีที่สี่ใช่ไหมคะ มันก็จะมีคราวนี้มันจะเป็นการฝึกงานแบบ เต็มเทอมแล้ว เป็นแบบ หนึ่ง semester ก็คือประมาณสี่เดือน เคก็ตัดสินใจไปฝึกงานที่ วิทยุการบินเชียงใหม่นะคะ หรือว่าห้องต้นหนก็คือการรับ flight plan จากนักบิน แล้วก็ส่ง flight plan หรือว่าข้อมูลต่างๆ ให้กับ Traffic Controller ใช่ไหมคะ เป็นการฝึกงานที่ณตอนนั้นเริ่มแรกเลยอะคือมีความเครียดค่อนข้างมาก เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนเก่งอะเอาตรงๆเลยนะ เราไม่ได้เป็นคนเก่งแต่ว่า เป็นคนขยันนะ คิดว่าตัวเองเป็นคนขยัน แต่ว่าได้เป็นคนเก่งหรือว่าเป็นคนฉลาดอะไรขนาดนั้นเนี้ยค่ะ ก็ทำอยู่ประมาณสี่เดือนนะคะทำจนรู้สึกว่าเอ้ยมันก็คล่องนะ เราก็รู้สึกแบบได้ประสบการณ์มาก ก็คือมีโอกาสได้เข้าประชุมกับ พี่ๆหลายๆท่านได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเที่ยวบินหรือว่าเครื่องบินอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะว่าใน process ของ aviation เนี่ยมันมีอะไรบ้างลืมบอกไปว่าพี่เคทเรียนจบสายการบินเนาะก็คือเรียนจบสายการบินเรียนจบในสาขา aviation นะคะก็คือธุรกิจการบินใช่ไหมคะก็เลยจะไปฝึกงานเกี่ยวกับเครื่องบินซะเยอะอะซะส่วนใหญ่เนี่ยพอฝึกงานเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอยากฝึกภาษาอังกฤษตัวเองให้ดีกว่านี้อยากแบบอยากไปใช้ชีวิตต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าอยู่เมืองไทยมาเรียนมหาลัยก็เรียนที่ไทยแล้วทำไมถึงไม่ลองไปหาประสบการณ์ที่อื่นก็เลยไม่ได้สมัครงานหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับสายการบินในประเทศไทยต่อนะคะก็เลยสมัครไปในโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนไอ้ work and study เออ work and study ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาคือไปด้วยวีซ่าตัวนั้นเนี่ยก็คือเราจะมีอ่ามีสามารถไปเรียนภาษาอังกฤษก็คือ English as a second language ที่ Community College ได้แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ด้วยนะตอนนั้นอาชีพที่สามเลยเนี่ยที่แต่ว่าเป็นอาชีพแรกที่ได้เงินเนาะอาชีพที่สามที่ได้มีโอกาสได้ได้ทดลองเรียนรู้เนี่ยก็คือ housekeeping นะคะหรือว่า room attendant ก็คือทำความสะอาดห้องพักในโรงแรมคาสิโนชื่อว่า Harrah and Harvey Casino Hotel นะคะอยู่ที่ South Lake Tahoe เป็นประสบการณ์ที่แบบโอ้โหมากเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราได้ทำงานกับคนหลากหลายเชื้อชาติแบบจริงๆ เช่นแบบเม็กซิกัน สเปนเอสโตเนียนะตอนนั้นก็จะมีแบบโฮลันด์อะไรเงี้ยยุโรปที่เขามามีจีนด้วยใช่ป่ะเป็นครั้งแรกเลยแต่ว่าคนที่ทำงานโดยตรงกับเราจริงๆส่วนมากจะเป็นเม็กซิกันเพราะเม็กซิกันส่วนมากเขาจะเป็น housekeeper ที่นั่นค่อนข้างเยอะเขาก็จะเป็นเจ้านายเราเขาเรียกว่า inspection ก็คือคนที่มาตรวจห้องว่าเราทำความสะอาดห้องดีหรือเปล่าโอ้โหมันเป็นจังหวะชีวิตที่แบบสู้กันสุดฤทธิ์มากเลยนะคือมันชอบแย่งทิปเด็กไทยเว้ยมันชอบแบบไปเปิดห้องก่อนแล้วแย่งทิปเด็กไทยแล้วเราจะต้องแบบสู้กับมันอะยังโชคดีที่ว่าภาษาอังกฤษเราพอได้ไม่งั้นคือพังมากเลยนะเราแบบเราเป็นสายสู้คนอยู่แล้วคือทุกคนในในที่โรงแรมนะตอนนั้นจะรู้เลยว่าถ้าสมมติพูดถึงเคทเคก็คือสายสู้สุดอะคือเห็นพูดจาแบบนี้หรือว่ามันแบบอย่าไม่นะฉันก็ฉันก็ตัวแม่ท่านหนึ่งเหมือนกันนะก็คือถ้าแรงมาฉันก็แรงกลับอะไรอย่างเงี้ยเคก็แรงกลับเลยเคก็สู้สู้เพื่อเงิน ทำอยู่ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนประมาณนี้ค่ะทำอยู่สักพักนึงก็เก็บเงินแล้วก็เที่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะอยู่ที่นั่นถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะเคทจะบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ว่าแบบทำงานในแบบแบบทำงานที่เป็น physical จริงๆแบบ labor จริงๆมันจะเหนื่อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเคทก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยที่ได้ไปอยู่หรือว่าไปใช้ชีวิตที่ตรงนั้นแล้วก็มีประสบการณ์ที่ตรงนั้นใช่ไหมคะแล้วก็เก็บเงินได้ด้วยนะเคทจำได้ว่าตอนนั้นนะคือหาเงินมาได้เท่าไหร่ใช่ป่ะแล้วก็รับตอนนั้นรับหิ้วของอะก็คือกระเป๋าโค้ชหรือว่าของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือน หาเงินหารายได้นะตอนนั้นยังแบบอยากได้เงินเยอะๆมาเพื่อกลับเมืองไทยแต่ว่าถ้าถามว่าตอนนั้น cover ค่าใช้จ่ายหรือเปล่าสมมติว่าเราจ่ายไปแสนนึงเคสหากลับมาได้ก็ครึ่งนึงนะค่าใช้จ่ายนะตอนนั้นสมัยนั้นสิบกว่าปีที่แล้วไม่แพงไม่แพงเท่าสมัยนี้อะสมัยสมัยนั้นมี statement สองแสนประมาณนี้ก็คือบินได้แล้วแล้วก็หลังจากกลับมาจากอเมริกาใช่ไหมคะก็มีโอกาสได้ไปทำงานกับสายการบินไทยนะคะก็คือเป็น outsource แหละเป็นทำงานที่ first class lounge แล้วเป็นจะบอกว่ามันเป็นงานที่เคชอบมากเลยนะเอาจริงๆเป็นงานชอบคือถ้าไม่ติดเรื่องเงินก็เป็นงานที่ชอบงานหนึ่งอะ เพื่อนร่วมงานน่ารักเป็นแบบเป็นทีมเดียวกันเราได้เจอแบบพี่ๆเขาเรียกเขาเรียกว่าพี่ๆ ที จี เนาะนะตอนนั้นสมัยสิบปีแล้วเราก็เรียกเขาว่าพี่ ที จี อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะน่ารักเขาจะเอ็นดูเราอะเนาะแล้วทุกวันเนี้ยเรายังแบบนัดกินข้าวกับพี่ ที จี หลายๆท่านเรายังเราก็ยังเคารพกันเป็นแบบเหมือนครอบครัวไปเลยเพราะว่ามันทำงานในนั้นมันสนุกอะค่ะมันไม่ได้มีความกดดันนะตอนนั้นนะมันก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับเราว่าเฮ้ยเราต้องทำงานแบบไหนจำได้ว่าทำงานที่ ที จี อะทำงานเข้าตีห้าใช่ปะเข้าเล้าอะ เคยแบบเพราะมันได้เงินเดือนแค่หมื่นสี่เองอะทุกคนนะตอนนั้นอะเมื่อ สิบปีที่แล้วเออได้เงินเดือนหมื่นสี่จะทำยังไงให้ตัวเองได้เงินเยอะกว่านั้นก็คือต้องทำ โอ ที ไงพอทำ โอ ที อะก็คือจะต้องทำกะเช้าเช้าบ่ายบ่ายต่อบ๊วยอะไรเงี้ยคือทำสามกะแล้วออกวันอีกเช้านึงคือทำงานแบบ toxic มากแต่นะตอนนั้นคือมีไอเดียแค่ว่า ถ้าจะทำงานหนักขนาดเนี้ยมันทำได้แค่ช่วงนี้แค่นั้นแหละเพราะร่างกายมันไหวคือถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยนะวัยเนี้ยกลับไปทำงานแบบ หามรุ่งหามค่ำแบบนั้นก็คงทำไม่ได้แล้วอะแต่ณตอนนั้นสามารถพูดได้เลยว่าเป็นการทำงานหามรุ่งหามค่ำของจริง ถ้าแบบนั้นนะอยู่หนึ่งปี หนึ่งปีจนรู้สึกว่าแล้วตอนนั้น รู้สึกว่าเออมันโอเคละมันได้ประสบการณ์เต็มที่ละมันก็เอออ่ะเดี๋ยวลองไป ทำอย่างอื่นบ้างแล้วกัน อะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นพี่เคก็ตั้งใจว่าจะย้ายเข้าไปอยู่กับแฟนคนไทยณตอนนั้นด้วยนะ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวลาออกจากงานแถวสุวรรณภูมิแล้วกันจะย้ายไปอยู่แถวรามอินทราอะไรเงี้ยให้มันใกล้ตัวเมืองนิดนึงแล้วก็อยากจะไปฝึกงานสายออฟฟิศ ให้มากขึ้น อะไรเงี้ยก็เลยย้ายไปอยู่ที่รามอินทราเนาะคือถ้าพูดถึงเรื่องประสบการณ์ความรักที่ฉันไม่แพ้ใครในโลกนี้นะคะที่ฉันประสบการณ์ก็ค่อนข้างสูงชั่วโมงบินมาก็เยอะเหมือนกันนะกับเรื่องนี้ ไว้ไว้ไว้จะมาแชร์ความความเขาเรียกว่าอะไรแบบประสบการณ์ให้ฟังเนาะว่าผ่านมันมาได้ยังไงแล้วก็ทำยังไงจนถึงถึงได้เป็นคนที่มีความสุขที่ตื่นมามีความสุขแบบเป็นเคสในทุกๆวันนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอย้ายบ้านจะเป็นต้องย้ายบ้านเข้ามาอยู่ในเมืองนิดนึงเงี้ย เคสก็เลย มีโอกาสได้ไปทำงานเป็น call center ด้วยนะเป็น call center ให้สายการบินบางกอก แอร์เวย์แต่ว่าด้วยความที่ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนถูกต้องไหมคะทำได้แค่ประมาณสองเดือนอะ ก็เป็นอันต้องเลิกกับแฟน ไปที่เราคบมาเจ็ดปีอะนะก็คือมันมีความจำเป็นที่เราต้องเลิกกันแล้วเราจำเป็นต้องขนของของตัวเองออกจากบ้านเขาออกจากห้องเขากระทันหัน ณตอนนั้นเป็นชีวิตที่แบบแย่ที่สุดแล้วอะแบบแย่มาก คือเหนื่อยมันรู้สึกแบบหาทางออกไม่เจอมันเหนื่อยมาก เราก็นี่แหละ เราก็พยายามทยอยขนของเนาะย้ายกลับไปอยู่บ้านไปอยู่กับแม่ที่เชียงใหม่ เคทก็ย้ายกลับไปอยู่บ้านที่เชียงใหม่คือก็ร้องไห้แล้วก็ต้องจำเป็นต้องลาออกจากงานใช่ไหมคะทำได้อยู่แค่สองเดือนเองอะสองสามเดือนประมาณนั้นน่ะคือย้ายไปอยู่ด้วยกันไม่เท่าไหร่ก็ก็เลิกกัน แล้วก็จำเป็นจะต้องลาออกจากงาน เพราะว่าเราไม่มียังไม่มีที่อยู่ที่กรุงเทพนะตอนนั้น แล้วเราก็ไม่รู้ชีวิตจะไปทางไหนอะก็นั่นแหละย้ายกลับไปอยู่กับแม่ก่อน แล้วก็ไปปฏิบัติธรรม ใช่มันเป็นชีวิตที่ เราว่าในทุกๆคนน่ะ มันจะมีหนึ่งครั้งอะสักครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบโหชีวิตแม่งแย่มากเลยอะแบบทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นหาทางออกไม่ได้แบบร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะของพี่เคทอะคือณตอนนั้นเลย แบบแย่มาก เราก็พยายามที่จะเข้มแข็งเนาะอยากจะอยากจะกลับเข้ามาทำงานในกรุงเทพอีกครั้ง อยากจะพิสูจน์ตัวเองอยากจะเอาชนะเอางี้ดีกว่า รู้สึกว่าเฮ้ยยังไงชีวิตกูก็ต้องไปต่ออะไรเงี้ยแบบ พยายามที่จะเข้มแข็งก็กลับมาทำงานที่ลุฟทันซ่า อยู่ประมาณสองปีกว่าเกือบสามปี พอมาทำงานเป็น Passenger Service Agent ที่ลุฟทันซ่าเนี่ย ในขณะที่สภาพจิตใจเรามันยังไม่ได้มั่นคง แล้วความพร้อมเรายังไม่มีกับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาค่ะ ณตอนนั้นก็ถือได้ว่าสำหรับเจ็ดปีที่แล้วก็มันก็จะมีคำคำหนึ่งที่เราพูดนะสมัยนี้เนาะมันเหมือนการเป็นซึมเศร้าแต่เราเราณตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าพอทุกครั้งที่ป่วยไม่สบายเนี่ยก็จะไปหาหมอหมอก็จะบอกว่าอ๋อเป็นโรคลำไส้แปรปรวนก็คือมีภาวะความเครียดไม่รู้ตัวแล้วก็จะทำให้เหมือนลำไส้ไม่ทำงานแล้วทำให้เราแบบท้องผูกท้องเสีย แล้วก็ป่วยบ่อยนะตอนนั้นนะคะแต่ว่าทำงานที่เป็น ground staff เนี่ยถามว่าชีวิตอะมันมันโอเคไหมกับอาชีพอาชีพนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆอาชีพมันโอเคนะแต่ด้วยสภาพจิตใจนะตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะเคสอาจจะยัง ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรแล้วก็อาจจะสร้างความกดดันให้กับตัวเองมากไปอะค่ะเพราะว่าอยากจะอยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพเนาะอยากจะมีคอนโดเป็นของตัวเอง อยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าไม่มีผู้ชายเราก็อยู่ได้อะไรเงี้ยคือก็เหมือนสร้างความเครียดให้ตัวเอง จนไม่ได้ดูแลสุขภาพทางกายแล้วก็จิตใจเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็น สองสาม ปีที่ ค่อนข้างแย่ต่อสุขภาพจิต ค่อนข้างแย่เหมือนกัน ทำงานอยู่นะตอนนั้นก็คือนั่นแหละเช็คอินผู้โดยสารพาผู้โดยสารเข้า gate แล้วก็ดีลเคสมันเป็นงานบริการที่ ได้ฝึกความอดทนจริงๆนะแล้วตอนนั้นเราค่อนข้างที่จะมีทัศนคติที่จะแบบ เคสก็ไม่ได้เป็นคนดีเคสก็สู้กับผู้โดยสารบ้างบางครั้งอะไรเงี้ย และณวันณวันนี้ที่อายุเท่านี้แล้วหันกลับไปมองอะแล้วรู้สึกเสียใจมากที่ทำไมวันนั้นเลือกที่จะแบบหัวแข็งขนาดนั้นกับผู้โดยสารแล้วไม่ แทนที่เราจะไปแทนที่เราจะเป็นหนึ่งหนึ่งคนที่อยู่ทีมผู้โดยสารแต่เรากลับตั้งตัวเองอยู่ฝั่งตรงกันข้ามฉันกับเธอคือ enemy กันเราคือศัตรูกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการมีทัศนคติแบบนั้นในงานบริการอะมันจะไม่ดีเลยอะมันมันแย่มากแล้วมันทำมันส่งผลกับสุขภาพมากๆป่วยบ่อยมากๆมันมี detail อะไรมากมายค่ะในในในการทำอาชีพนั้น แต่ถ้าถามว่าเคสรู้สึกเสียใจไหมที่ได้ไปสมัครงานที่นี่ไม่เคยเสียใจเลยถ้าไม่มีลุฟทันซ่าวันนั้นก็คงไม่มีโอกาส ดีๆในชีวิตตามมาข้างหลังจนถึงวันนี้ต้องขอบคุณลุฟทันซ่าแล้วก็ขอบคุณทีมมากๆเลยนะคะณตอนนั้นเราเราทำให้เราได้เรียนรู้นะว่า วันที่เราป่วยจริงๆอะไรเงี้ย คนที่จะดูแลเราแล้วเป็นห่วงเรามากที่สุดก็คือครอบครัวเนาะเพราะว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเราป่วยหรือไม่ป่วยอะไรเพราะเขาก็ต้องคิดว่าเขาก็มีภาระหน้าที่เหมือนกันชีวิตของเราไม่ใช่ความรับผิดชอบของเขาอะไรแบบนี้ค่ะ เคสเคยเครียดจนถึงแบบร้องไห้แล้วหัวแบบโขกโซฟาแบบเนี้ยเพราะว่ามันเหมือนชีวิตแบบหาทางไปต่อไม่ได้แล้วมันไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตอนนั้นถึงรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ มีแต่ความ negative อะรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเราไม่เคยผ่านอะไรที่เป็น negative มาเราจะไม่รู้ใช่ไหมว่าอะไรที่ดี อะไรที่เป็น positive ใช่ไหมคะเคสก็เลยไม่รู้สึก regret หรือว่ารู้สึกเสียใจที่ณวันนั้นตัดสินใจทำอะไรหลายๆอย่างลงไปในชีวิตไว้มีโอกาสคงได้มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ หลังจากนั้นนะพอเคสรู้รู้สึกว่าแล้วว่าแบบ เอออาชีพอ่า กรุงเทพอาจจะไม่เหมาะกับเราเนาะ ก็เลยกลับไปหาแม่อีกแล้วก็กลับไปเชียงใหม่ดีกว่าแต่ในตอนนั้นนะมี plan อยู่แล้วนะว่า อยากจะ ไปออสเตรเลียก็ปรึกษากับครอบครัวแล้วแหละครอบครัวก็แบบเอ้ยแล้วแต่ต้องขอบคุณแม่แม่ก็เป็นคนที่ supportive มากจะเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนพูดแบบให้กำลังใจหรือว่าเป็นคนพูดหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเอาใจแต่ว่าแม่เป็นคนที่เป็นคนพูดเด็ดขาดว่าแบบอยากทำทำเลยถ้าทำแล้วทำให้จริงจังนะอารมณ์ประมาณนี้เคก็เลยกลับไปอยู่เชียงใหม่ก่อนตอนแรกกะจะอยู่แค่แป๊บเดียวแล้วก็ไปออสเตรเลียเลยแต่ว่าพอบังเอิญว่าได้ไปทำงานอยู่ที่โฮสเทลชื่อดีใจ Backpacker แล้วก็ Elephant Sanctuary นะคะก็คือไปเป็นเหมือนเป็นเหมือนปางช้างเป็นโฮสเทลที่รับ นักท่องเที่ยวต่างชาติล้วนๆแล้วก็เป็นปางช้างอะไรเงี้ยค่ะ ที่นั่นก็คือจุดเปลี่ยนในการใช้ชีวิตทัศนคติแล้วทำให้รู้เลยว่าอ๋อจริงๆแล้วว่า ชีวิตเราไม่ได้ต้องการอะไรเลยเว้ยเราต้องการแค่อยู่กับธรรมชาติเว้ยนั่นคือแบบ การที่ได้ค้นพบตัวเองจริงๆว่าตัวเองชอบอะไรจากที่เราไปใช้ในชีวิตในกรุงเทพอะค่ะแล้วเรารู้สึกว่าแบบการได้ใช้ของแบรนด์เนมการได้ดื่มไวน์การได้ไปร้านอาหารแล้วทานสปาเกตตี้หรือว่าทานริคอตต้าหรืออะไรต่างๆอะ ทำให้ชีวิตดูหรูอะอันนั้นคือไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลยเว้ยสิ่งที่เราต้องการจริงๆก็คือแบบการได้ใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาณตอนนั้นถึงค้นพบตัวเองเจอ บางคนอ่ะมันใช้เวลาแป๊บเดียวก็หาตัวเองเจอแล้ว แต่บางคนอ่ะใช้เวลาแบบห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปีค้นหาตัวเอง ค้นหาตัวตัวเองหรือว่า identity ของตัวเองอ่ะมันต้องใช้เวลานิดนึง เคทก็ไปทำงานอยู่กับดีใจ Backpacker แล้วเคทก็ได้เจอกับ เพื่อนทำงานส่วนมากที่ทำงานทำงานเนี่ยก็จะมีทั้งคนไทยแล้วก็ส่วนมากจะเป็นคน ยู เค เนาะ แบบเพื่อนที่มาจากแมนเชสเตอร์เขาจะเขาเรียกว่าเป็น volunteer ที่แบบทำงานอยู่ที่ปางช้างด้วยกันที่แบบอยากมาดูแลช้างอยากมาอะไรเงี้ยแล้วเคทก็ได้ทำงานอยู่กับธรรมชาติจริงๆ อยู่กับต่างชาติจริงๆ ก็จาก สองสาม เดือนมันก็ยาวเป็นหนึ่งปี ถึงได้ตัดสินใจลาออกจากงาน เพราะว่าก็ยังอยากจะทำตามความฝันที่ออสเตรเลียอีก ก็ตัดสินใจบินไปที่ออสเตรเลียด้วยวีซ่า Work and Holiday ใช่ไหมคะ ไปถึงนี่ก็คือสามารถเป็น topic ใหม่ๆได้เลยนะว่าเพราะว่าการหางานที่นั่นมันจะหลากหลายมาก ไม่ว่าจะไปทำงานฟาร์ม ไม่ว่าจะเคยไปเรียนนวดด้วยนะ นวดที่ออสเตรเลียกับนวดไทยจะไม่ค่อยเหมือนกันเนาะเขาจะเป็นนวดค่อนข้างเบานิดนึงกับ aroma oil อะไรเงี้ย ก็ทุกวันนี้คนที่สอนเคสนวดเขาเราก็ยังเป็นพี่ที่ดีต่อกันเขายังเป็นคุณแม่เคสเรียกเขาว่าแม่โซเฟียเขาก็ยังเป็นแม่โซเฟียที่น่ารัก แต่ว่าด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้เรารู้สึกว่าอาชีพที่เหมาะสมกับเราน่าจะเป็น บาร์เทนเดอร์ ก็เลยตัดสินใจไปเรียนนะคะ ก็อย่างวิดีโอที่เห็นเลยก็คือไปเรียนไปเป็นบาร์เทนเดอร์ แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานที่ร้าน The Wanderer นะคะ อยู่ที่เมลเบิร์น ทำอยู่ The Wanderer จนแบบ เต็ม max เต็ม max เลยจนโควิดมา โควิดมาแบบเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดโควิดมาจนแบบวีซ่า Work and Holiday หมดแล้วก็ยังจะยังยังอยู่ต่อได้ด้วยโควิดวีซ่าตอนนั้นก็คืออยู่จนแบบเต็ม max ปิดปิดเปิดเปิดจน เราต้องย้ายกลับมาเมืองไทยใช่ป่ะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับเมืองไทยที่พี่กับกับมอร์แกนเนี่ยกับมอร์แกนประมาณหนึ่งปี หลังจากนั้นก็ย้ายมาที่แคนาดา มาสมัคร permanent resident พอมีโอกาสให้เป็น work permit เนี่ย รีบหางานเลยเพราะอยากทำงานมากอยากมีเงิน มันก็มันมันก็เป็นช่วงที่แบบได้งานอะไรมาก็จะทำใช่ปะ ก็ไปทำอยู่ Starbucks อยู่แป๊บหนึ่งแต่ว่า <laughs> เราไม่ได้ชอบทำงานที่ Starbucks เพราะว่า Starbucks ที่แคนาดาส่วนมากคนเด็กที่ทำงานจะเป็นเด็กอายุแบบ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อะไรเงี้ย ทัศนคติในการทำงานก็จะไม่เหมือนกันละด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิอะไรต่างๆ เราจะไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะคะ แต่คือเราเหมือนเราเหมือนเราปรับตัวกับเขาไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ เคทก็เลยลาออกจากงานมา แล้วก็ไปสมัครเป็นร้านเบเกอรี่เป็นบาริสต้า แต่คราวนี้มันจะเป็นกาแฟแบบกาแฟจริง ๆ ที่เราต้องไปเข้าคอร์สเรียน Coffee Tasting แล้วก็เข้าคอร์สแบบเหมือนการคั่วกาแฟอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปอยู่ ร้านเบเกอรี่พักนึงเลยแหละ ยาวๆ แต่ก็ไม่ถึงปีนะ จนณ ปัจจุบันนะคะ ก็ตัดสินใจที่จะพัฒนาอาชีพตัวเองไปทางด้านอื่น ก็เลยตัดสินใจสมัครที่คาสิโนแล้วก็ได้งานเป็น card dealer นะคะ ก็คือเป็นเหมือนเจ้ามืออะ เจ้ามือแจกไพ่ในคาสิโน สาเหตุที่ตัดสินใจไม่ทำบาริสต้าแล้วมาเป็น car dealer นะตอนนั้นคือแค่คิดว่าอยากจะหางานที่มั่นคง องค์กรที่มั่นคง เพราะว่าเราก็อายุขนาดนี้แล้วโมแกนก็อยากจะสร้างบ้านมีบ้านสักทีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราจะต้องการมีบ้านที่ประเทศแคนาดาไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลย มันต้องแบบผ่าน financial process หลาย ๆ อย่างมาก แล้วพอเราเป็นเหมือน partner กัน อาชีพของเราทั้งสองคนจะต้องสามารถ support กันและกัน ให้มีบ้านมีรถมีอะไรต่างๆ ได้ คือมันก็ต้องคิดไปถึงภายภาคหน้าให้มากขึ้น ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพใหม่ ๆ จริงๆ มอร์แกนอะเขาอยากจะให้เคททำอะไรที่เป็นออนไลน์มากกว่า <laughs> คือแบบอย่างเงี้ยอย่างทำ vlog ทำอะไรเงี้ย แต่เขาอยากให้เคทไปทำแบบ web design หรือว่าไปทำแบบ coding แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ชอบไง เขาก็เลย เออทำ vlog นี่แหละ ลองดูลองพยายามที่จะพัฒนาช่อง แล้วก็เผื่อในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ เราเราอาจเคทไม่ได้อยากมีชื่อเสียงนะ แต่เคทว่าเอออย่างน้อยก็สร้างรายได้เป็นแบบ passive income ไปแล้วกันอะไรเงี้ย เคทก็เลยตัดสินใจว่าหลังจากวันนี้ไปเคทจะพยายามพัฒนาทักษะทางด้านการตัดต่อ การเป็น content creator แล้วก็การเป็นยูทูบเบอร์ให้ดีมากขึ้นนะคะ วันนี้ที่ตัดสินใจมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องการทำอาชีพอะไรต่างๆอะไรเงี้ย เคทแค่กำลังจะมาบอกว่าบางคนอ่ะมันแบบกว่าจะได้เจออาชีพที่ตัวเองชอบจริงๆ ใช่จริงๆอ่ะมันก็ใช้เวลา แต่อย่างใครถ้าโชคดีเหมือนมอร์แกน มอร์แกนรู้เลยว่าตัวเองชอบอะไรตั้งแต่อายุสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด ก็คือรู้ว่าตัวเองชอบตัดต่อภาพ ชอบอใช้คอมพิวเตอร์ เขาก็ตรงไปทางทักษะนั้นเลย เขาก็ไปเข้าโรงเรียนเกี่ยวกับ web design พอไปเป็น web design เสร็จปุ๊บ มีโอกาสได้ทำปีสองปี แล้วเขาก็ตัดสินใจเรียนที่จะ code coding อะนะคะ ด้วยตนเองโดยไม่ไปกับไม่ไปเรียนมหาลัย ก็คือเรียนซื้อคอร์สเรียนด้วยตัวเอง พัฒนาทักษะหรือ skill ทางด้านนี้ด้วยตัวเอง ทุกๆวันนี้มอร์แกนก็ยังหาคอร์สเรียนเพิ่มเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาทำงานด้านเทคโนโลยีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันก็อัปเดต เคทก็เหมือนกัน เคทก็แบบพยายามที่จะค้นหาอาชีพตัวเองที่ตัวเองชอบจริงๆ มอร์แกนจะถามทุกครั้งว่า เธอไปทำอาชีพนี้เธอชอบหรือเปล่า มีความสุขไหม ไปทำแล้วมันจะทำได้ดีไหม อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณว่ามันมันจะคือประมาณว่าเราก็ต้องคิดหรอกว่ามันเป็นอาชีพที่เราทำได้ ทำได้ก็คือใครๆก็ทำได้ แต่มันทำได้ดีหรือเปล่า นั่นคือคำถามที่มอร์แกนพูดกับเคททุกครั้งว่าแบบถ้าไปทำแล้วทำได้ไม่ดีอย่าไปทำ ให้ทำอะไรก็ที่ที่คิดตัวเองจะทำได้ดี แล้วตัวเองจะมีความสุข คือก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะตรงนี้นะคะว่าเคทผ่านการทำมาหลากหลายอาชีพค้นพบตัวเอง แล้วมันก็ยังใช่ไม่ใช่มันก็ค้นพบตัวเองไปเรื่อยๆ ก็เลยอยากจะเป็นไอเดียให้ทุกคนนะคะ ใช้เวลากับในสิ่งที่ชอบนะคะ อย่าไป rush กับมันมาก ให้เวลากับสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วพอรู้ตัวเองชอบก็ค่อยๆพัฒนาไปทางด้านนั้นเรื่อยๆนะคะ อย่าไปแบบแข่งขันตัวเองกับใคร อย่าไปสนใจป้าข้างบ้าน แล้วสักวันหนึ่งเราก็จะแบบเออรู้สึกว่าเออเป็นชีวิตที่พอดี นะคะสำหรับวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันแค่นี้นะคะ รู้สึกว่าวิดีโอนี้ต้องยาวมากแน่เลยอะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลากันไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะเจอสิ่งที่ตัวเองรักนะ แล้วก็มีความสุขที่ได้ทำมันนะคะ บาย